สวัสดีครับผมบุญ Channel นะครับวันนี้จะมารีวิวพระเครื่อง ของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ให้ทุกๆคนได้รับชมนะครับผม
กระโดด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 
นี่หลวงปู่
กระโดดกระโดด
หลวงปู่แหวนนะครับผม หลวงปู่แหวนทยาลุโกนะครับผมทยาลุโก
มันเป็นวงมองอัพแบบนี้แหละ
ครบรอบอายุวัฒนะเจ็ดสิบหกปีนะครับวัดป่าหนองนกกด ตำบลไฮหยองอำเภอพังโคนจังหวัดสกลนครปีสองห้าหกสามนะครับผม รุ่นเก้ามงคลนะครับ
ทำไมเนี่ย
ทยาลุโกรุ่นเก้ามงคล
เอาวอง
ด้านนี้ด้านหน้านะครับผม
เอาวองอัพเหมือนกัน
นี่ครับตอกตอกตรงนี้ครับผมผู้สร้างตอกไว้ ตอกตรงนี้ครับผมนี่ครับ
หกสิบแปดพออยู่หกสิบแปดพออยู่
พระอาจารย์แหวนทยาลุโก
ทำไมต้องเบาๆขนาดนั้นด้วยอ่ะ
นี่ด้านหลังนะครับผม ให้ชมด้านหลัง
หกสิบแปดพออยู่
ท่านเป็นพระอาจารย์สายป่านะครับผม สายป่า
เสียงยังขนาดนั้นนี่หรอ
ของพระอาจารย์ฟั่นพระอาจารย์มั่นนะครับ
เสียงอย่างนั้นนี่หรอ
นี่ครับผม
ก็โกกี
เก้าตรงนี้นะครับเลขเก้าด้านหลังนะครับเก้ามงคล
โกกีมันขวนหมู
ให้ชมครับมีโค้ดด้วยนะครับผมนี่ครับ ต่อโค้ดด้วยนะครับผมเห็นไหมครับผมด้านหลัง
อือ
นี่ครับ ด้านหลังโค้ดตรงนี้นะครับ ให้ให้ทุกๆคนได้รับชม
กระโดด
ต่อโค้ดตรงนี้ด้วย ปีสองห้าหกสามนะครับผม เนื้อทองแดงนะครับ นี่เนื้อทองแดง พระอาจารย์ยังอยู่นะครับผมพระอาจารย์แหวนท่านยังอยู่นะครับ พระอาจารย์ท่านยังอยู่ นะครับผม เหลือเนื้อทองแดง ตอกตรงนี้ครับ
นกแผงมหาสนุก
ตอกตรงด้านนะ
เฮ้ยนกแผงออกแล้ว
พระอาจารย์แหวนทยาลุโกนะครับวัดป่าหนองนกกดตำบลพังโคพังตำบลไฮหยองอำเภอพังโคนสกลนครนะครับผม นี่นะครับ รุ่นเก้ามงคลนะครับผม
ตายหมด
เหรียญสวยแล้วครับผม สายผ้าป่านะครับผม ก็ขอบคุณทุกๆคนที่ รับชมนะครับ สวัสดีครับ